เอาใหม่เอาใหม่ มึงเลิกหลุดต้นไม้สักทีดิ
อยู่ใต้ต้นไม้เท่ากับอมตะเลยนะ
เอาเฮียเปิดยิง ไป มาดิว่า อืม ขอยืมสูตรหน่อยแล้วกันนะไอ้หนุ่ม <laughs> ตายแล้วเหรอ
ใคร
<laughs> เหี้ยตายแล้ว <laughs> ช่วยกูไอ้โอ๊ตกูจะตายแล้ว อะไรฆ่ากูอยู่ ลากแม่งเลย
มันใต้ต้นไม้นี่ใต้ต้นไม้เนาะ
พี่บินได้ไทยบินได้น้อง โอ้ มันรอบีบกูกลางอากาศเลยลงไป
ไม่
ลงออกจากห้องไปแล้วไอ้เหี้ย น้องทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย
ความดีวะ
ลงไปโดดลงไปได้โง่ให้โดดให้กูถีบ
<laughs>
จบสเต็ปเลย
มันหลบไม่ได้อ่ะ
รู้สึกว่าตีมันยาวปกติหรือเปล่า ตีโดนทีเดียวมันก็หลบได้แล้วไอ้
แล้วกบมึงไม่ตัดได้ไง
ว่าต้องหลบสองรอบเหรอกูว่า รอบเดียวมันน่าจะได้นะ เยอะกดเปลี่ยนไม่ทัน
วะอะไรที่อืม
โหลดได้เลยใช่ไหม
ตอนใส่เลย
ต้องควันกูดีบางควันมึงมันใช้ไม่ได้ กูต้องบอกอีกทีว่า
<laughs> ได้ ไล่ฝนเนาะ
ไม่ได้ผลน้องควันสีไม่ได้จะเป็นควันสีดำแบบพี่เดี๋ยวพี่ทำไปดูไอ้น้อง
อืม
แต่มันช่วยเฮียอะไรวะว่าแต่
อืม
น่าไม่โดนด้วยไอ้เฮีย
ไม่โดนตบกูนะกูแตกเลยนะโดนตบกู
มาแล้ว โอ้เลือดลดน่าจะหน่อยนึงหรือเปล่าที่คิดไปเอง เนี่ยปลาแล้วควันไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
โดนหรือเปล่า
<laughs> ก็ไม่ช่วยเฮียอะไรอยู่เดิม
เฮ้ย รอรอรอ
ต้นไม้เหรอไอ้เฮีย โอ้
ยิงยิงฟันยิงฟัน ยิงที่ใส่เลย
ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยอะไรเลยทำให้กูมองเห็นยากกว่าเดิม เล่นยากจนเด่นจังวะเล่นยากจังวะ
ความหมดยากมาไอ้เหี้ยไม่ได้ยากเลย
ก็บอกกู ไม่ใช่ ไอ้ supply นี่คืออะไรวะ
เรื่องมันเยอะไปไหมอ่ะ
supply นี่คืออะไรวะ supply แก๊สเพิ่มเหรอ <coughs> Switchback มาแล้วกันนะน้อง เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเอาปืนก่อนรอบหน้าเดี๋ยวเจอกัน
พี่เก็บเองเนาะแต่พี่ขายอดีตด่าของพี่เอง
เดี๋ยวน้องพี่จะ
ไปเชิญเหล่าคนนั้นมาดิเราหน่วยตำรวจคนนั้นอะไอ้พวกนั้นอะ
รถตัวเราที่เราลวด
โอ๊ยตายแม่งกลับมาติ
เอ้ยสวิตสวิตแบ็กสวิตแบ็กสวิตแบ็กเอาไอ้ตาย เป็นช่วยเหี้ยอะไรเลย
นี่อะไร
ฟลิปฟลิปฟลิปผมเริ่มจะฟลิป มันเข้ามาแล้วเหรอ หนุ่มคนนั้นอะ
อย่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนอาวุธก่อนเอาเหี้ยอะไรดีนะ โปเตโต้ไหมสเมลสเมล คอนฟิลนี่คืออะไรวะ อ่านได้น้อยอย่างนะเฮ้ย สปินหนึ่งเป็นสองแล้วเป็นสาม ดังดิสแท็ก เป็นสองรู้แล้วกันไป ไหนหรอวะ
ไป
กดท่าหมุนโอ้ย เร็วกูตายแล้ว
อะไรอ่ะมันตายแล้วกูอยากทำไมวะ
ต่อไปน้องเร็วนะ ดูแบบดิ พยายามไปขึ้นต้นไม้อยู่มันปีนได้มันปีนไปแล้วแบบ มันปีนกำแพงอะ ดีนะไม่เอาเคลือบแข็งมาด้วยมันกูหมดทางชนะเลย ไม่ทำอะไรวะ
เอ้า
เอ้ย
เด่นหลุด
มันติดบั๊กเอ้า
เด่นหลุด
เอ้า เอาเปลี่ยนเป็นแบบก่อนแล้วกัน